โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ RT Channel โอ้ยเพิ่งตื่น ยังอยู่กันที่เกมเดิมครับHeroes of the Storm แล้วก็แผนที่นี้ Garden of Terror วิธีการเล่นแผนที่นี้นะครับ มันจะมีกลางวันแล้วก็กลางคืน กลางวันก็บวกกันไป ไม่มีอะไร พอกลางคืนปุ๊บมันจะมีไอ้ตัวแบบเนี้ย แล้วก็มีไอ้ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย เกิดขึ้นมา เราก็ต้องไปฆ่ามัน พอฆ่ามันปุ๊บ เราจะได้ seed ครับ เก็บ seed ให้ได้ 100 อันปุ๊บ เราจะสามารถเรียก Garden Terror มาได้ แล้วเราก็ให้ใครสักคนหนึ่ง ไป ผมใช้คำว่าไปขับ Garden เพราะว่าไปสิงร่างนั้นแล้ว คือไปแปลงร่างมา ไปแปลงร่างเป็นยักษ์ตัวใหญ่ๆ
Will be a convenient partnership.
ยักษ์พืชตัวใหญ่ๆมา แล้วก็เดินไปเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ได้100 seed ได้ตัวนี้มันจะใหญ่ แล้วก็เอาไอ้ยักษ์ตัวนั้นอ่ะไปถล่มฐานศัตรู ซึ่งความสามารถในการทุบป้อมมันสุดยอด
I'm listening.
สุดยอดมากๆ แล้วก็สามารถเสกให้คนกลายเป็นต้นไม้ได้ เสกให้ฮีโร่กลายเป็นต้นไม้ได้อีกต่างหากนะ วิ่งเร็วก็ได้ด้วย มีความสามารถอะไรบ้าง มันมี 3 อย่าง
5, 4,
อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่าได้มาแล้วมันจะเป็นยังไง
3, 2, 1.
The moment is upon us.
เริ่ม ครับ
Fight! Spread my spores!
ผมยังใช้ตัวเดิมนะฮะ ฮีโร่ซิลวานัส นักธนูจอมหลอยป้อม คนอื่นเล่นไงไม่รู้ผมเล่นอย่างนี้ ป้อมกระจุยมินเนี่ยนกระจายคือคำนิยามของซิลวานัสที่อยู่ในมือผมครับ
Of course.
อ่ะ ทำไมเราอยู่กลางคนเดียวเลย หว่าเวนะเนี่ย เหงานะเนี่ย มาเซ่ มาเซ่ ผมเจอกับใครวะเมื่อกี้ เรนอป่ะ เรนอ โอ้ย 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 โอ้โห ทักทายกันรุนแรงนะเรา
I'm here.
อ่ะ ไม่สน นี่ นี่ เคลียร์ creep นี่ เคลียร์ creep อย่างเดียว เรายิงไม่แรงเท่า แต่เราดัน creep รอ creep กันครับ ไม่มี creep แล้วเปรี้ยวไม่ออก
Do not test my
พรึบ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 
Heroes, night will fall in just a few moments. I hope you're ready.
เอาดิ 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 เอาปะล่า ปะล่า เออ ยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆอ่ะ ยืนนิ่งๆ นิ่งๆ อย่างนั้นแหละ ดี ดี นิ่งๆวะ นิ่งๆวะ
Done.
เนี่ย ชอบจริงๆเลย นี่ ผมจะพยายามดัน creep นะครับ เพื่อให้ป้อมมันยิง ยิงบ่อยๆ กระสุนจะหมด ช่วงกระสุนหมด แล้วเดี๋ยวเราค่อยไถ แหม เป็นไงแผนการ กลางคืนแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปหา seed เนี่ย เห็นม่วงๆในแผนที่นะครับ นั่นคือมันเกิดมาละ ผมไปช่วยเพื่อนเก็บ seed ก่อน นี่ อันนี้คือตัวเล็ก ตัวเล็กไม่เท่าไหร่ครับ ชิวๆธรรมดา เดี๋ยวมันจะมีตัวใหญ่ นี่ ตัวใหญ่เนี่ยได้เยอะ แต่นี่ครับ เขาก็ต้องการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นประเด็นมันต้องมีอยู่แล้ว
I'm listening.
เอานี้ก่อนดิ หุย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  อย่ามาไล่เรานะ อย่ามาไล่เรานะ นี่เนี่ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนตาย แล้วฉันจะอยู่ยังไง
Do not test my patience.
เขามามากกว่าครับเมื่อกี้ ข้างล่างได้ไหมโอ้ข้างล่างได้อยู่ สีตัวใหญ่นี่ผมคนเดียวไม่ไหวนะครับ ระหว่างนี้ผมก็แอบ
My will
หลอยป้อมรอเพื่อนก่อนแล้วกัน หลอยป้อมอีกแล้ว <laughs> เพื่อนมายังเพื่อนมายัง มาแล้วมาแล้ว แต่ซีทั้งบนโดนทีมฝั่งตรงข้ามมาไปแล้วครับ พรึบ
I'm listening.
หลบแบบดิจิตอลรู้จักไหม เขามาไล่ ฝั่งตรงข้ามนี่มาไล่ผมเพราะฉะนั้นข้างล่างก็น่าจะสบายหน่อยครับ เก็บซีกันแบบเนียนๆได้ละ 9
The sun dawns.
ได้ละ100 อัน
My children must sleep.
ตอนนี้พร้อมใช้งานแล้วครับ
For now.
ตัว
You've collected enough seeds, and I see your terror
Garden Terror เดี๋ยวเพื่อนผมคงไปรับนี่ไง
growing nicely.
นี่ เนก้ามก็ไปรับไปแปลงร่าง นี่รวมร่างมาตัวบักเอฟ
The terror awaits heroes.
I'm here.
แล้วเดี๋ยวรอ เขามาครับ
Come and take its power.
เราจะได้ support
The moment is upon us.
There, your terror has come to life. Use it to harvest your enemy's corpses.
อ้าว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 ฉีกเดียวงี้ลุมดิ
I'm listening.
เรื่องลุมเนี่ยถนัดนะ นี่ผมเล่นกับทีมคนไทยด้วยกันนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เวลาเข้ามาเนี่ย ตอนสมัคร ID เลือกเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ก็เล่นเซิร์ฟอเมริกานะครับ เพราะว่ามันจะรวมของ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปด้วย ก็คือมีบ้านเราด้วยมีไทยด้วยเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ถ้าเราเล่นเซิร์ฟเวอร์นั้น มันจะแบ่งเป็นของอเมริกากับที่สิงคโปร์นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา จัดปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนที่เป็นคนไทยเหมือนกัน มันก็จะไป connect ที่เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับ วิธีหาคนไทยเข้ามาแล้วกดพิมพ์ slash slash join ไทยนะครับ
Double kill.
join ที่แปลว่าเข้าร่วมนะฮะ มันก็จะเข้ามาในห้องคนไทย
One.
แล้วเวลาปาร์ตี้พร้อมกันเราก็จะเล่นเซิร์ฟใกล้ๆที่สิงคโปร์ได้ไม่ lag มากนี่
Anyone up for
เผื่อใครไม่รู้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เป็นไง
The terror has wilted.
ได้ ไอตัวใหญ่มาช่วย
Down, heroes.
ป้อมนี่หมดคุณค่าไปเลย โดนไถเรียบ
It seems a hero has fled.
ต่อครับต่อครับ ได้ใจ ได้ใจก็ไปกันต่อ อ้าว เพื่อนตายไปคนหนึ่ง
The moment is upon us.
ผมเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเยอะๆอย่างเงี้ย ยิงฮีโร่มันไม่ค่อยเห็นผล แต่ถ้าเกิด1-1เนี่ย แล้วชาร์จของ skill นะครับ ไอ้ Withering Fire เนี่ย เอาโมเนโมโมเนโมอุ้ยอุ้ยเสียว เสียวเลย เสียววูบ โอ้ ถ้าเมื่อกี้
My will is my own.
โดน stun อะไรสักอย่างนี่เยี่ยมยมบาลเลยนะ ไปช่วยเพื่อนหน่อยครับเพื่อนผมจะดัน creep ที่แคมป์ เรื่องเคลียร์ creep ไว้ใจผม ถนัดนักแล เนี่ยไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ ปลอดภัยอุ่นใจ
Give the order.
ตรงกลางรู้สึกว่าแหว่งไปแล้ว
Welcome back, hero.
นะ
Now get back to work.
ข้างล่างต่อกันไหมครับเพื่อนๆ creep ไม่เป็นปัญหาครับผมจัดให้
Night falls in 30 seconds. Are you ready for some amusement?
พรึบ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 
Oh, a hero abandoned the battle.
เคลียร์ด้วยความว่องไว
Did that hero abandon the battle?
Do not test my
เดี๋ยวเพื่อนไปทำอะไรกันอ๋อไม่มีประเด็นถ้ามีประเด็นเดี๋ยวไปช่วยตอนนี้เพื่อนผมกำลังไล่เก็บ creep ในแคมป์นะ เพื่อจะได้ดันเลนได้ไวขึ้น ถ้าดันข้างบนได้ก็โอเคเพราะว่าข้างล่างผมคนเดียวสบายแล้ว อย่ามีใครมาตุ๋ยแค่นั้นแหละ
Rise again!
มืดแล้วครับ
Bring my shield.
ไปเก็บ ซีดเขามาพอดี ฝั่งตรงข้ามมาพอดีไปแล้วไปรวมกับเพื่อนดีกว่า เอาตรงนี้หน่อยเอานี้หน่อย เอานี้หน่อยไหนๆก็อยู่แล้วเอาหน่อย ไปทันไหมเนี่ย เขาหวดกันแล้วเนี่ย
Done.
เฮ้ยแต่4 ต่อ 4ดิเพราะข้างล่าง มูริเดนฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างล่าง มาแล้ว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  นี่ผมยังไม่มี skill ไม้ตายเนี่ยไม่งั้นช็อตเนี้ยดับคู่ มั่นใจมาก
And broken. Enemy slain.
ช่างมันช่างมันช่างมัน
Penalty for treason is death.
ไปเอาซีดไปเอาซีดมาแล้ว skill
Fine. Of course.
Killing spree.
skill วงแตก ใบแดกแตกกระเจิง ยิงเข้าไปครับ5 ต่อ 1 เปรึบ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  เรียบร้อยเอา ติดอีก
My will is my own.
ไหนต่อไหนต่อเอาฝั่งตรงข้ามเขาก็ได้แล้วครับเราขาดอีก6ได้ดิ มีตัวใหญ่อยู่ ต้องได้ต้องได้ ปึ๊บเอาเล็กไปก่อน
Of course.
นี่ไงนี่ไงเพื่อนเปิดที่เปิด
May my aim be
เอาไป skill ใบวงแตกวงไม่แตกแจกทอง
Now, let
ตายไหมเรียบร้อย เฮ้ยเจน่าเจน่าก่อนเจน่าเจน่าเรียบร้อย
Triple kill.
ขาดใครอีกขาดใครใครยังไม่ลงชื่อ ใครยังไม่ได้ลงชื่อ ถึงฐานยังวะ
The terror awaits heroes.
วิ่งเพลิน ผมเคยวิ่ง เพลินแล้ววิ่งเข้าไปใน
Come and take its power.
ฐานเขาเฉยเลยนะ โดนป้อมยิงตายโคตรอนาถโง่เลยอะ รู้แล้วว่าโกเดี๋ยวเอาคีปไปด้วย ดันไปเลยดันไปเลยแป๊บเดียวตรงนี้เคลียร์แป๊บเดียว
Give the order.
ไป ไป ใครแปลงมาวะ ใครเป็นคนแปลง
I hate to say it, but your enemy
ช่างมันเถอะ โอ้ยโอ้ยผมไม่ใช่แทงครับผมอยู่แนวหน้าเอ้ย
spawned. Well done. The terror shall uproot your enemy.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้สตันสวยแล้ว วาร์ปไม่ได้ ถอยกรูดเลยถอยกรูดเลย ถอยก่อนเลย อ้าวแปลงเป็นต้นไม้ <laughs> ไม่กล้าเข้าเลยเว้ยกลัวตาย นี่โดนสะกิดทีนึงไปเลยเนี่ย นี่นี่แน่
That will give you a day.
My will is my own.
นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรื่องเคลียร์ creep ไว้ใจผม ไปตีกันตามสะดวก creep เดี๋ยวจัดการให้ เอ้ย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  ไกลไปเราจะสนิทกันเกินไปแล้วนะ
More fertilizer.
Give the order.
ยังไม่ถอยเราไม่ถอย
Your terror has withered. Double kill.
skill ใบพึบ อ้าวชิบหายตายหาก่อน
Triple kill.
เสียดาย <laughs> skill ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยแม่งตายก่อน
Well done. Your enemy's terror
ยาวแล้วครับยาวแล้วครับเพลินละ
has withered away.
อันไหน <laughs> ลืม
Mayhem.
เข้าถึงคอแน่ครับรอบนี้ เฮ้ยเขาเกิดแล้วว่ะ
Keep destroyed.
ต่อ
Keep it up.
จะต่อ อ้าวเพื่อนว่าไงว่าตามนั้นเอ้ย <laughs> ว่าแล้วมันต้องมาหากูก่อนกระโดดหากูก่อนเลย เลื่อนน้อยแล้วไงอ๋อสตันอีก
Good enough.
เพื่อนเยอะนะเฮ้ย
Double kill.
เกรงใจเพื่อนกูมั่ง ยิงอยู่แนวหลังนี่กระโดดมาหาเลย
Triple kill.
กดคอแล้วครับ โอ้ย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  โอ้ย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  ดัดไล่ไปไล่ไป ขอกดคอก่อน กดคอ ไม่ไหวแล้วเฮ้ย ถอยกันบ้างเหอะใช่ไหม ไปดีกว่า ยืนวาร์ปตรงนี้เดี๋ยวโดนหลอยอีก
I'm here.
back ครับ back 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 เพื่อนผมบอกแล้วครับ back เลือดผมก็ไม่ไหวแล้ว เกมนี้ไปได้สวยนะครับสำหรับทีมผมเลเวล ห่างโคตรอ่ะ14
The night comes, heroes.
กับ 10 โอ้ถ้าผมอยู่ฝั่งนู้นนี้ผมถอดใจแล้วนะเนี่ย
Remember, kill the shadows and claim their seeds.
ต่อไปสิ่งที่ควรทำหลังจากที่เราได้เปรียบก็คือนี่ครับนี่ เก็บ creep ตำแคมป์ในป่า หาแนวร่วมเสริม ปึ๊บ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  ได้มันแล้ว
The moment is upon us.
อันไหน ต่อนี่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  เอาเยอะๆเอาเยอะๆเราเน้นจำนวน
Free my seeds, heroes.
รอบ อีกหนึ่งรอบครับ ทำไง ปิดเสียงโทรศัพท์กัน ลืม เดี๋ยวเข้าไปในคลิปเสียงดังโอเค เอาตกใจนึกว่าเพื่อนตายร่างเงาตาย เราจะเอาจริงเหรอเราอยู่สองคนเนี่ยนะ เราไม่มีแท้งนะ แท้ง <laughs> โอ้โห เวรของกรรมแท้งผมแม่งมาแบบ ล่อแร่มาเลยอ่ะ มีใครตามมาไหมเนี่ยเอาตีนมาด้วยไหมเนี่ย มาไม่ว่าอย่าเอาตีนมาด้วย ตายดิตายตายตายโอ้ยฝั่งนู้นเขาได้แล้วนะ ฝั่งนู้นเขาได้แล้วนะฝั่งเราอะได้ไหมโอเคมา อีกหนึ่งรอบครับ
That should be enough seeds.
ใครอยู่
Now,
เลก้า อยู่โอ
let my terror grow.
เค งั้นเราก็นำ ก่อนเลย
I see you've survived another night.
เดี๋ยวให้เพื่อนเราตามมาทีหลัง
How wonderful for you.
ไปไหนไปไหนไปไหนดิฟมาแล้วดิฟมาแล้วดิฟมา
On the course. Harvest the result of your efforts.
แล้วมันต้องได้มันต้องได้ดิฟมาขนาดนี้เออ
Yes, Bring my terror to life.
นี่หิวหิว
Good work.
ได้เปรียบแล้วหิว ป้อมเหรอ ป้อมเงียบเงียบอย่ายิง
The moment is upon
<laughs> เดินเลยเดินเลยผมเฉยเดี๋ ยว
Why do you delay?
ไม่ปลอดภัยว่ะ
Terror.
เอาดิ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  เอาดิ
That's irreversible.
กำแพงไถหมดอะตอนเนี้ย
Your enemy has spawned a terror.
ไอ้นี่เพื่อนผมบุกฝั่งไหนวะ
My
There, your terror has
เราอยู่กัน
will is my own.
come to life.
เฮ้ยเฮ้ยเวลาไปเหอะ
Use it to harvest your enemy's corpse.
แทง แม่งถอยแล้ว นี่พระเอกผมมาแล้วครับ มา มีเรื่องเหรอ เอาซิมานัสก่อนเลยนี่โดนแปลงด้วยเซตโกขนมกรุบ
Choose a talent. You
เดี๋ยว อันนี้ไปหนึ่งโป้งเอาไม่โดนโธ่เวรกรรม ไปไหนกันเนี่ยฮะ จะวิ่งไปไหนกันเนี่ย
Do not test my
ไม่หนีครับผมไม่หนีครับมูลดินมีปัญหาไหมมีปัญหาไหมเพื่อนเยอะ
You enjoy
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ โอ้โหนี่ฮึกเหิมฮึกเหิม
Storm.
ไล่ตามด้วย skill เลยทีเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน stun โดน stun ไม่อะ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 มาดิมาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยทำเล่นไปเว้ย
Die.
ทำเล่นไปเว้ย
Well done. Your enemy's terror has withered away.
จุกอยู่เหมือนกัน โอ้โหดีมากครับ support ผม
Kill.
นึกว่าจะไม่ heal ให้ซะละ ผมเคยลองเล่น support นะครับ ผมบอกเลยผมเล่น support ได้เคี้ยมาก ยังกากแล้วมึงอะไรเนี่ยฮะ แอบยิงอยู่ข้างหลังเนี่ย ได้เลือดกูเยอะด้วย
Keep your terror has wilted.
เจเนี่ยเจเนี่ยเจเนี่ยนี่เรียบร้อย
Such weak flesh. Better to be late.
มูราดิน
Double
Do not
ศพ
kill.
test my
<laughs> ตายตายคู่ ตายคู่กูกลับบ้านละ กลับไหม ไม่กลับเหรอกลับเถอะ ห้าวมากไม่ดี เดี๋ยวตาย
The night comes, heroes.
ต่อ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 
Remember, kill the shamblers and claim their seeds.
My will is my own.
มีอีกไหมเนี่ย
We should take this mercenary camp.
สงสัยจะไม่ต้องเก็บซีดแล้วมั้ง สำหรับแผนที่นี้
Anyone up for destroying this fort?
ดันอีกหน่อยก็น่าจะชนะแล้ว
I'm here.
ปึ๊บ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 
This fort must be destroyed!
เรื่องดันคลิปไว้ใจผมมืดอีกแล้วครับ
Back my seeds!
มืดอีกแล้ว เอาไหม เอาก็ได้ เอาก็ได้ กันเหนียว เอาชัวร์ๆดีกว่า
Of course.
เฮ้ย โอ้โห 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 แม่งซิ่งมาเลยเว้ย เป็นซูเปอร์แมนเหรอเนี่ย มึงจะตายไหม เอาดิ เอาดิก่อนตายขอดอกหนึ่ง อ้าว ไม่ตายอ่ะ เพื่อนมาฮิวทัน เพื่อนฮิวทันเว้ย เฮ้ย เป็นไงล่ะ โหย สุดยอด support Man of the Match เลยว่ะ ไม่งั้นช็อตเมื่อกี้ผมเนี่ย น่าตายมากๆเลยนะ แล้วหนีก็ไม่ได้อะจำเป็นต้องยืนบวกไปงั้นอ่ะ โอ้โห ทีมเวิร์กสุดยอด รักนายว่ะเลก้า ชื่อเลก้าป่ะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
Do not test my patience.
ต่อเลยครับ ข้างล่างได้แล้ว ตรงกลางได้แล้ว เหลือข้างบนครับ เอาไหน เอาไหน อันไหนก็ได้ นี่ หยุดยิงไปซะ
I'm listening.
อู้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 ไปเถอะเพื่อน
Yes, that is enough.
4-2 ไม่ตายก็ไม่จะพูดไงแล้ว
Garden Terror will be yours!
ไปช่วยข้างล่างดีกว่า เอ้ย นี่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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
It's over for now, but don't get too comfortable.
เอาอย่าง
The infested will return again.
ได้ การเดียนมาอีกแล้วครับ
The terror awaits, heroes. Come and take its power.
รอบนี้น่าจะจบแล้วล่ะ
Well done. The terror shall uproot your
สุดท้าย
Give the order.
enemy's forts.
เพื่อนผมว่าบอกไปกลางนะ มิด ทางไหนก็ได้อะ เอาเลย นี่ครับ 2 ถึก ให้2คน ให้2ตัวเนี้ยขึ้นหน้า
Careful.
สกิล
My plants
วงแตก
water with blood.
โถมันหนีเว้ย ใช้ผิดสเต็ป ใช้ผิดจังหวะ น่าจะรอให้ปะทะก่อน ไม่สนแล้วครับ ตีคอดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย คือนี่เขา
That one's pushing up daisies.
บูเจอร์เนี่ยเขาก็พยายามจะล้วงแนวหลัง assassin พวกผมนะ แต่ตัวเขาเองเป็น support เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้ หลบวงน้ำแข็งก่อน ชนะครับ GG ผ่านไปอีกหนึ่งแผนที่กับ Garden Terror นะครับ เก็บ seed ให้ได้ในตอนกลางคืนครบ100 seed ก็ไปเอาร่างแปลงใหญ่ยักษ์มา ไล่บี้ศัตรู มี skill ทำให้ศัตรูกลายเป็นต้นไม้ skill วิ่งเร็ว แล้วก็ skill ปักต้นไม้ยักษ์ช่วยตีใช่อ่ะ จำได้แล้วจำได้แล้ว ผ่านไปครับอีกหนึ่งแผนที่ยังไงก็ ทีมลีก มาแล้วเหรอ ยังไงก็ขอบคุณด้วยครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวไปต่อกันในคลิปต่อไปกับแผนที่ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ